สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่โรงเรียนไม่เคยสอน คืออะไรนะครับ สิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอนก็คือให้เราเนี่ย สร้างความมั่นคง สร้างความมั่งคั่ง สร้างความมั่งมี สร้างความยั่งยืนให้กับเราเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องย้อนแย้งกลับไปคิดว่า เอ๊ะ หลักสูตรการเรียนการสอนของบ้านเรานั้น เอ่อ เดินถูกทางหรือไม่นะครับ หรือว่ามุ่งเน้นไปในเรื่องของผลิตคนเพื่อเป็นฟันเฟืองให้กับระบบทุนเพียงอย่างเดียวนะครับ พี่น้องครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ โรงเรียนเขาไม่ไม่ได้สอนเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงนะครับ นั่นก็คือเรื่องของปัจจัยสี่นะครับ ถ้าหากว่าทุกคนสร้างปัจจัยสี่ได้นะครับ เราก็จะมีความมั่นคงนะครับ ในโลกปัจจุบันนี้ตามที่เราเคยประสบกับปัญหาภาวะวิกฤตของโลกหลายเรื่องหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนานมาแล้วก็คือเรื่องของต้มยำกุ้งใช่ไหมครับ ภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่แตกนะครับ และที่ใหม่ล่าสุดก็คือ ภาวะโควิด สิบเก้า นะครับ สิบเก้า นะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ ที่เรารู้กันดีเรื่องสดๆร้อนๆนะครับ เราเห็นไหมครับว่าช่วงนั้นเนี่ย เราทำงานกินค่าแรงกินเงินเดือนกินค่าจ้างหรือกินอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่จะบ่งบอกว่านี่คือไม่ใช่เรื่องของความมั่นคงโดยแท้จริงนะครับ เพราะเราไม่มีพื้นฐานที่แน่นหนานะครับ เราเห็นไหมครับว่าช่วงที่ภาวะโควิดทุกคนเดือดร้อน เพราะว่าเมื่อนายจ้างเขาไม่มีงานให้ทำเราต้องกลับบ้านกลับช่องนะครับ สิ่งนี้เราควรจะฉุกคิดได้แล้วว่าความมั่นคงของ ของพวกเรานั้นคืออะไรนะครับ ความมั่นคงของชีวิตคืออะไรนะครับ วันนี้ผมจะพูดในแง่ของความความคิดความอ่านของผมนะครับ ผมอาจจะคิดผิดคิดถูกหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนขัดแย้ง ย้อนแย้งคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะครับ ผมคิดว่าความมั่นคงของชีวิตก็คือเรื่องของปัจจัยสี่นะครับ สิ่งแรกที่จะต้องมั่นคงก็คือเรื่องของอาหารนะครับ เรื่องของที่อยู่นะครับ เรื่องของ เอ่อเครื่องนุ่งห่ม เรื่องของ ยานะครับ หรือเรื่องของ สุขภาพ นะครับ หลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีที่ดินนะครับ แม้ว่าจะไม่มากนะครับ ควรหันกลับมาทบทวนนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาทบทวนว่าเออเราจะสร้างความมั่นคงจากผืนแผ่นดินของเราที่มีอยู่นั้นน่ะในเรื่องของปัจจัยสี่ได้อย่างไรนะครับ อย่าหันไปวิ่งตามเงินตามกระแสนะครับ ตามที่หลักสูตรการเรียนการสอนที่เขาสร้างมานะครับ แล้วก็พวกเราก็ วิ่งตามเงินกันทุกคนเลยนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็เริ่มหันหัวกลับ ไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วนะครับ คลิปก่อนนั้นเนี่ยผมเคยพูดถึงเรื่องของ Comfort Zone นะครับ จะดีแค่ไหนถ้าทุกคนมี Comfort Zone เป็นของตัวเองนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมพูดวันนี้นะครับ คือเราสร้างความมั่นคงให้กับ ปัจจัยสี่ซึ่งเป็นฐานสำคัญของการดำรงชีพ ของเรา นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคน ไปคิดไตร่ตรองดูให้ดีนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดมาในคลิปนี้ เป็นจริงเป็นเท็จ ขนาดไหนนะครับ แลกเปลี่ยน ความรู้ประสบการณ์กันได้นะครับ ความมั่นคงของแต่ละที่แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน มันอาจจะบอกได้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปสำรวจตรวจสอบดูเองว่า สิ่งที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเรานั้น เราควรจะทำอะไรบ้างนะครับ หลักก็คือที่บอกไปแล้วว่าเรื่องของปัจจัยสี่นะครับ ปัจจัยสี่ คือความมั่นคงของชีวิตนะครับ เชื่อผมเถอะ สำหรับวันนี้ก็ได้เวลามาพอสมควรนะครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมเป็นกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกคน จง ประสบความสำเร็จใน สิ่งที่ตัวเองคาดหวังนะครับ เรามาสร้าง comfort zone กันเถอะนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ